มุมกล้องอาจจะ ทุลักทุเลหน่อยนะ ท้ายปัดเล็กน้อย ไปลุย ตกไปแล้วหนึ่งหลุม เอ้ย โอ้เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้แบบตั้งหลัก ชันมาก ลมแรง
น่าจะคืนนี้ทั้งวัน
อะไรนะ เออ คึมๆอยู่นะ
ไม่งั้นแดดมาแล้วดีอะไม่มันจะได้ไม่ร้อนเก็บเก็บ
ใช่
ได้อยู่
บราซิล คาราโด คั่วกลาง ช็อกโกแลตคาราเมล full body
ช่วยบอลมาอีกเด้อ
เออ
เอาวะมอไซค์เดี๋ยว
น่าชวนบอลมานะ
เออลืมเลย
กูก็ชวนมันแล้ว แต่มัน วันนี้มันทำงานไง มันหยุดแค่วันเดียว เฮ้ยลมแรง ใช่ หายลมโคตรแรงเลย ทางแล้วลมแรงจัด อากาศโคตรดีนะ ไหลสวยอยู่นะ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการครับทุกคน ทริปนี้เราก็มาลุยกันที่ไร่ฝนเทียม จังหวัดสระบุรี โดยเรามากับเจ้า Gpx Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ ส่วนรถอีกคันที่เพื่อนเห็น ก็เจ้า Suzuki Vitara วันที่ขึ้นมาก็จะเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะ อากาศค่อนข้างดีเลยนะ โชคดีที่ว่าตอนมาและตอนกลับเนี่ยไม่เจอฝน ส่วนเรื่องเส้นทางผมรีวิวไว้ให้ตั้งแต่ประมาณนาทีที่สิบเป็นต้นไปนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ลานกางเต็นท์จนไปถึงป้ายทางเข้าที่ติดกับถนนดำเลยนะ ส่วนสภาพการรีวิวก็จะสมบุกสมบันทุลักทุเลหน่อยนะเพื่อนๆ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดเป็นวันแรกหลังจากที่ปิดปรับปรุงถนนไปนะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะเพื่อนๆ ทริปหน้าเจอกันแม่ฮ่องสอนกับแก๊งหนีเมียเที่ยวทัวริง แบบครบแก๊ง สนุกแน่ๆ
ตรงนั้นก็จะเป็นทางที่เรามานะ มันจะขึ้นเนินมาก่อน ขึ้นเนินมาแล้วก็จะพักอยู่ตรงนั้น เสร็จปุ๊บก็จะลงลงยาวมาเลย ลงลง ยาวมาเลย ยาวมาเลย มาทางนี้ก็จะเป็นทางลาบแล้ว ลาบมาแล้วก็จะมาขึ้นเนินสุดท้ายตรงนี้ นี่เป็นเนินสุดท้ายก่อนขึ้นลานนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากไร่ฝนเทียมนะทุกคน นี่ผมถ่ายจากมือถือนะ <laughs> ใช้มันไม่มีตัวจับโทรศัพท์อ่ะ ไม่มีโกโปรด้วย แต่แบบ อยากจะให้ทุกคนดูทางอ่ะ ทางมัน ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะ แล้ววันนี้ฝนมันไม่ตกด้วย มันก็น่าจะพอไปได้อยู่นะ อันนี้ ลงจากจุดกลางเต็นท์แล้วนะ อันนี้เนินแรกเลย ผมอาจจะต้องทุลักทุเลหน่อยนะ เพราะมันต้องใช้เบรกหลังช่วย เบรกหน้าอย่างเดียวไม่ได้ แต่ก็พยายามจะเก็บภาพให้ทุกคนนะ มันก็จะแบบ <coughs> ชันนะทุกคน ชันมากเลย มุมก็อาจจะ ทุลักทุเลหน่อยนะ โอเค ไม่มีปัญหาสำหรับเนินแรก เฮ้ย เดี๋ยวตั้งหลักก่อนนะ เพราะว่ามันต้องขับมือเดียวไง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อยากจะรีวิวเส้นทางให้ทุกคนได้เห็นไง แต่ก็อันตรายอยู่นะ เอ้ย ไป อันนี้ลานกลางเต็นท์นะที่เราเพิ่งลงมาเมื่อกี้ นี่เข้าสู่ทางลาบแล้ว อัปเดตเส้นทางใหม่นะทุกคน เขาเพิ่งเปิดวันแรกเลย ทริปนี้ผมมาวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้า มิถุนา เขาเพิ่งมาเกี่ยทาง วันแรกเลย พอเราลงมาปุ๊บมันก็จะเป็นทางราบนะทุกคน เดี๋ยวดูจากนี้ไปเราก็จะดันขึ้นเนิน ยาวๆเลย ช่วงขึ้นเนินอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะเพื่อน โอโปก็ไม่มี โอเคนี่ ถึงแล้ว ชันมากนะตรงนี้ เดี๋ยวผมตั้งหลักก่อน มุมกงมุมกล้อง โอเคอาจจะต้องใช้สองมือนะช่วยประคองไป กล้องมันจะสั่นไหวหน่อยนะเพื่อนไป ดีนะวันนี้ฝนมันไม่ตกถ้าฝนมันตกก็น่าจะลำบากกว่านี้ ทางค่อนข้างแห้งนะ เนี่ยดูดิเพื่อน ดินเป็นแบบว่าดินลุยๆแบบว่าเกลี่ยใหม่ๆเลยถ้าฝนตกลงมานี่เอาเรื่องอยู่นะ หายปัดเล็กน้อย ดันมาดันขึ้นมา โอเคตรงนี้เราก็จะมีจุดพักได้แป๊บหนึ่งพอหายใจหายคอได้ โอเคมองกลับไปตรงนู้นก็จะเป็น ไร่ ที่เราไปกางเต็นท์เมื่อคืนนะ ทางมา ปึ๊บ พอโค้งซ้ายไปเนี่ยเราก็จะดันขึ้นเนินอีก ไปลุย ตกไปแล้วหนึ่งหลุม อัปเดตล่าสุดเลยนะเพื่อนๆ ชันนะตรงนี้ทาง โอเค โอเค ต่อจากนี้ก็จะ ลงแล้วจะเป็นทางลงแล้ว เพื่อนทางลงผมต้องใช้มือซ้ายกำเบรกหลังนะอาจจะทุลักทุเลนิดนึง แต่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นภาพ โอ้เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้แบบตั้งหลัก ชันมาก ชันมากทุกคน นี่ เป็นตัวเอส เป็นงูเลย เดี๋ยวตรงนี้อันตรายว่ะ ต้องทำไงวะเนี่ย มันจะกำเบรกหลังไม่ได้ไง เรื่องของเรื่อง ไป เราต้องค่อยๆค่อยๆหยอดไปนะ ปึ๊บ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  เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ยสไลด์แล้วเอ้ยเอ้ย ลำบากหาชีวิต โค้งขวานี่โค้งขวาไปก็จะชันยาวๆเลย โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงนึงพักมือก่อน ก่อนนะพยายามจะถ่ายให้สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไม่เห็น อ่าโอเคไป ไป โอ้โหโอ้โห โอ้โหตอนนี้เพื่อนๆด่าผมชิบหายแล้วมั้งเนี่ย กูดูอะไรเนี่ย โอเค ทางค่อนข้างแห้งนะตรงนี้ เนี่ยมันจะมี ของ อะไรนะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะตรงนี้ เขามาช่วยดันดิน โอ้ ชีวิต Action Cam จาก iPhone สิบเอ็ด ง่ายนะแบบมันแค่ประมาณสองเนินสองเนินหลักๆเอง อืมเนี่ยถ่ายมาจากจุดกลางเต็นท์เนี่ยเพิ่งจะเจ็ดนาทีเอง นิดเดียวตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆตรงนี้เขาทางค่อนข้างที่จะสบายแล้วเนี่ยผมขับแบบมือเดียวเลย อีกล้องมันตัดไปนะโอเคเอาใหม่เริ่มใหม่ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละ วิวค่อนข้างสวยนะแต่ก็ ก็อย่าประมาท ก็ยังทำ วิวค่อนข้างสวย โอ้ถึงแยกแรกแล้วตรงนี้ตรงนี้เราต้องเลี้ยวขวาไปนะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะ นี่ ทำแล้ว ไร่ฝนเทียม เรียบร้อย จบภารกิจจบภารกิจ นี่ อุ้ย ติดสายชาร์จ ผมก็เอาเจ้า Gpx Tuscany หนึ่งห้าศูนย์ มาลุย สภาพ โอเค แค่นี้แหละเพื่อนๆ อัปเดตเส้นทางให้ดูล่าสุด วันเปิดวันแรกเลย วันนี้ผมมายี่สิบเก้าแล้วก็วันนี้วันที่สามสิบ มิถุนายนนะ โอเค